สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้ค่ะ คุณผู้ชมเที่ยงแล้วค่ะ ก็จะเที่ยงแล้ววันจันทร์ วันจันทร์ที่ 5 ค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้เป็นวันหยุดชดเชยเนาะ เมื่อวานเป็นวันฉัตรมงคล วันพระค่ะ บ่ได้ฮอดสวดมนต์ค่ะ พี่น้องเอ้ย จักยากหยังกะด้อกะเดื้อค่ะ ค่ะ มื้อนี้กะมื้อดีเนาะค่ะ คุณผู้ชม วันจันทร์ ทำอะไรก็ดี เป็นวันแรกของสัปดาห์นะคะ มื้อนี้ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ ลาวพัฒนาคือเก่าค่ะ คุณผู้ชม อุ้ย ลืม ลาวพัฒนาของปู่เน้นตัวไหนเนาะ เน้น 7 มื้อนี้เป็นวันลาวพัฒนารวมเซียนค่ะ จินตนากะกำลังลงให้เนาะค่ะ คาตาเว้าก็ลืมนะคะ คุณผู้ชมเนาะ ทักทายกันยามมื้อเช้า ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อค่ะ ตื่นมาบ่ทันได้เว้ากับไผอยู่ค่ะ คุณผู้ชม อันอยู่ผู้เดียวก็บ่ดีเนาะค่ะ เกินไปก็บ่ดี <laughs> เพราะหยังว่าติค่ะ บ่ได้ปากบ่ได้เว้าหลาย นำมาฝากมาต้อนค่ะ คุณผู้ชม ลาวพัฒนารวมเซียนค่ะ สิเป็นโตใดนั่นมื้อนี้นะคะ แต่ละเซียนนะคะ ติดตามเบิ่งเอาค่ะ คุณผู้ชม แนวทางก็มีเข้ามีหลุด ช่วงนี้สองสามงวดมาละค่ะ หลุดระนาวนะคะ แต่ว่าเหลือแต่เด่นเดินดียังเดินต่อนะคะ เด่นเดินดีค่ะ นอกนั้นหลุดหมดเลยนะคะ มาตามเบิ่งใหม่ค่ะ คุณผู้ชม มันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ถ้าแนวทางหลุดก็ขออภัยทุกๆคนค่ะ ที่มาติดตามนะคะ ติดตามเบิ่งแล้ว ลงทุนเนาะค่ะ เฮ็ดให้ผิดหวัง ก็ขอโทษขออภัยแทนทุกๆเซียนนะคะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมก็เข้าเบิ่งน้อยค่ะ ผู้ที่เหนียวแน่นก็มีเนาะค่ะเนาะ ผู้เข้ามาใหม่ก็มี เข้ามาติดตามใหม่ก็จินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ให้ความสนใจเนาะค่ะเนาะ คอมเมนต์เข้ามา บ่ามาเข้ามาเบิ่งใหม่ค่ะ ก็ขอให้ดวงตรงกันเนาะค่ะเนาะ ดวงตรงกัน ถ้าดวงตรงกันก็เฮ็ดหยังกะไปนำกันได้เนาะค่ะ ผิดเป็นผิด ถูกเป็นถูก ไปนำกันค่ะ ฮักกันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ จินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ เบิ่งกะเป็นเพียงแนวทางค่ะ คุณผู้ชมอย่าคิดหยังหลายเนาะ มันบ่แน่บ่นอนค่ะ ช่วงนี้ค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งลาวพัฒนารวมเซียนของมื้อนี้เนาะค่ะ ว่ามีของผู้ใดแน่ค่ะ ของอาจารย์ต้อย ของเซียนหนองหาน พ่อเซียนเพ็ง ของปู่ 07 ปู่โคราช และปู่คำชนค่ะ คุณผู้ชม ในคลิปนี้เนาะ ก็ฝากพี่น้องคือเก่าค่ะ เป็นแนวทางคือเก่า แนวทางของมื้อนี้สิเข้าสิหลุดกะบ่รู้ค่ะ คุณผู้ชม เบาๆเด้อค่ะ ค่อยไปค่อยมาค่ะ พิจารณาดีๆค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าเป็นเพียงแนวทางจากการคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ มื้อนี้เทิงสีแดดสีนั่นนะคะคุณผู้ชมมื้อนี้วันหยุดราชการหยุดชดเชยค่ะ จินตนาว่าจะไปถ่ายบัตรใหม่ว่าซั่นบัตรเบิดอายุค่ะ เตรียมตัวอย่างดีเนาะก็เลยบ่ได้ลงแนวทางกะว่าไปกลับมาแล้วค่อยลงว่าซั่นเอาไปเอามากันเลยอ่ะค่ะคุณผู้ชม เริ่มจากปูโคราชเนาะค่ะ เบิ่งต่อเลยค่ะ ปูโคราชงวดนี้ค่ะคุณผู้ชม เป็นมั่วๆหนากล่องค่ะ งวดนี้ค่ะวิ่ง3กับ4วิ่ง3กับ4บนล่างค่ะ แล้วก็ เด่นเน้นที่3ค่ะ มี38 39 30นะคะแล้วก็48 49 40แล้วก็58 59 50ค่ะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาหลุดค่ะงวดที่ผ่านมาของปู่โคราชหลุดไปมีเข้ามีหลุดค่ะคุณผู้ชม4409คันว่ารัฐบาลไทยก็ออก06อันลาวพัฒนามาออก44เบิ้ลค่ะคุณผู้ชมอันรัฐบาลไทยก็ออกเบิ้ล88แปลว่าหยังนี่โอ้ยน่าน้อยใจเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะไม่เป็นอย่างที่หวังเลยค่ะของอาจารย์ต้อยค่ะคุณผู้ชมของอาจารย์ต้อยนำโชคอาจารย์ต้อยให้วันนี้วิ่ง4ตัวเดียวค่ะวิ่ง4ตัวเดียวแล้วก็จับคู่ค่ะกับเลขติดมี5 6 7นะคะ5 6 7แล้วก็จับคู่ใส่กันมี4 5 5 4 4 6 6 4 4 7 7 4ค่ะอันนี้เพิ่นกลับมาให้พร้อมค่ะคุณผู้ชมเป็นตัวกลับด้วยนะคะของอาจารย์ต้อยค่ะงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมเพิ่นให้เน้น6ค่ะ6ไม่มานะคะคุณผู้ชมงวดนี้ก็ตามต่อค่ะขอบคุณหลายค่ะอาจารย์ต้อยนะคะไปต่อค่ะคุณผู้ชมของเซียนหนองหานค่ะเซียนหนองหานงวดที่ผ่านมากับรุดคือกันค่ะคุณผู้ชมมิดจัดจะเป็นเนาะมิดซีดีวันนี้ให้0กับ5ค่ะแล้วก็เลขติดเป็นชุดวิน7 9 1 2ติดกันกับ0และ5ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็จับคู่ค่ะมี6คู่ด้วยกัน0 5 0 7แล้วก็เบิ้ล0 0 5 7 5 9 5 5เบิ้ลนะคะคุณผู้ชมถ้าเบิ้ลมากกับ0 0 5 5เนาะค่ะเพิ่นเน้น50เอ้ยเพิ่นเน้น0 5 0 7แล้วก็57ค่ะงวดที่ผ่านมาหลุดค่ะคุณผู้ชมแนวทางมีเข้ามีหลุดแบบนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมถ้าหลุดเราก็สิเดินต่อเนาะก็ขอให้เดินต่อเด้อเนาะพี่น้องเนาะไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านค่ะไม่ฝืนฝืนบ่ได้ค่ะคุณผู้ชมมาไปตามเนื้อเนาะเห็นอยู่เนาะค่ะต่อไปค่ะคุณผู้ชมเป็นของพ่อเซียนเพ็งนะคะพ่อเซียนเพ็งงวดนี้ให้5กับ7ค่ะเป็นตัววิ่ง5กับ7เป็นตัววิ่งแล้วก็ชุดวิน5กับ7คือ 2091 ค่ะ แล้วก็จับคู่ 50 52 57 59 70 เบิ้ล 55 77 ค่ะ คุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาเข้า 09 ตรงๆ ค่ะ 09 เข้าคักแน่ค่ะคุณผู้ชม ให้วิ่ง 0 เข้าเลขวิ่งค่ะ แล้วก็ยังมาเข้าอีก 09 ค่ะ พ่อเซียนเพ็งนะคะ เริ่มมาแล้วค่ะคุณผู้ชม เริ่มมาแล้วมื้อนี้ ของพ่อเซียนเพ็งเนาะ เริ่มมาแต่วันศุกร์แล้ว มื้อนี้ไปต่อค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ่อเซียนเพ็งนะคะ ไปต่อค่ะ เข้าแล้วก็สิเข้าต่อๆ นะคะ ของพ่อเซียนเพ็งเนี่ยค่ะ บ่เข้าคือมิดซีรีส์ไปเลยนะคะ ปู่คำชน ปู่คำชน งวดนี้ค่ะ งวดนี้วิ่ง 0 กับ 7 ค่ะ ปู่คำชนวิ่ง 0 กับ 7 แล้วก็ 0 กับ 7 วิน ตัววินกันก็คือ 5 9 2 1 ค่ะ 5 9 2 แล้วก็ 1 แล้วก็จับคู่ค่ะ มี 09 เอา 09 สิมาอยู่บ่คะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมามาแล้วเนาะ งวดนี้มี 09 07 แล้วก็ 75 79 ค่ะ ถ้าเบิ้ลมากกับ 00 77 เพิ่นเน้น 09 กับ 75 ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาของปู่หลุดนะคะ หลุดเลย หลุดหมดเลยนะคะ บ่เข้าเลย มี 0 อยู่ค่ะ มี 8 อยู่ ไปบ่ถึงเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ งวดนี้ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชม อันสุดท้ายค่ะ ปู่ 07 นะคะ ปู่ 07 งวดนี้ค่ะ โอ้ย ตกใจ ปู่ 07 ให้วิ่ง 4 ผ่านค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาค่ะ วิ่ง 4 แต่ว่าจับคู่ไม่เข้าค่ะ ผลออก 44 409 นะคะ งวดนี้ให้วิ่ง 7 กับ 8 ค่ะ 7 กับ 8 บนล่าง แล้วก็จับคู่ค่ะ 26 27 28 36 37 38 46 47 48 ค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มีทั้งหมดกี่ท่านนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน มีของปู่ 07 ปู่คำชน ปู่โคราช สามแล้วเนาะค่ะ สี่เซียนหนองหานค่ะ ห้าอาจารย์ต้อย หกพ่อเซียนเพ็ง หกท่านนี่ค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้ขอให้คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะ จงมีความสุขในการดูนะคะ แล้วก็ขอให้สุขสมหวังทุกสิ่งทุกประการนะคะ คุณผู้ชม ทำงานขอให้ราบรื่นค่ะ ใช้ชีวิตขอมีความสุข เดินทางขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ เฮ็ดหยังอยู่ก็ขอให้อย่าได้มีอุปสรรคนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ทุกๆ คนเลยค่ะ แล้วก็ขอให้โชคดีสมหวังทุกคนนะคะ ขอบคุณเด้อค่ะที่กดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์หมานๆ ปังๆ นะคะ สวัสดีค่ะ